สวัสดีครับพี่น้องครับพบกันอีกนะครับในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนะครับ สำหรับข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ในวันอังคารที่สามสิบเอ็ดนะครับอยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบแปดข้อยี่สิบเอ็ด ความตายและชีวิตอยู่ที่อำนาจของลิ้นและผู้ที่รักมันก็กินผลของมัน และข้อพระคัมภีร์ประจำวันที่สามวันจันทร์ที่สามสิบนะครับ อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบแปดข้อสิบเก้า สาธุการแด่ พระองค์ผู้เป็นเจ้าผู้ทรงค้ำชูเราทั้งหลายอยู่ทุกวัน พระเจ้าผู้ทรงเป็นความรอดของเรา วันนี้ผมจะพูดพระคัมภีร์ถึงสี่ข้อนะครับ และใน วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้านะครับอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ สามข้อสิบหก เป็นข้อที่เราท่องได้อยู่แล้วเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ และข้อสุดท้ายนะครับอยู่ในวันที่ยี่สิบแปดยอห์นบทที่สิบ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับ เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีผู้เลี้ยงที่ดีนั้นย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะ จากพระคัมภีร์สี่วันนี้ ผมอยากให้หัวข้อสำหรับการแบ่งปัน ข้อพระคัมภีร์ประจำวันทั้งสี่วันนี้ว่า พูดอย่างไรให้เป็นพรนะครับ เนื่องจากพระคัมภีร์ในสุภาษิตบทที่สิบแปดข้อยี่สิบเอ็ดกล่าวว่าความตายและชีวิตความตาย และชีวิตความตายตรงข้ามกับชีวิตความตายคือสิ่งที่ตาย นะเอาไปฝังชีวิตคือสิ่งที่กำลังเติบโตและงดงามงอกงามขึ้นมานะครับ ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ มีอนาคตและมีชีวิต เราต้องพูด ไม่บอกว่า ความตายและชีวิตอยู่ที่อำนาจของลิ้น ลิ้นเป็นตัวกำหนด ความตาย และชีวิตนะครับ เราพูดให้ตายมันก็ตาย พูดให้เป็น มันก็จะเป็น และผู้ที่รักมันจะกินผลของมัน เมื่อพระเจ้าทรงสร้างโลกและสรรพสิ่งในโลกนี้พระองค์ทรงใช้เสียงของพระองค์ตรัส และพระธรรมการบอกว่าพระองค์ทรงตรัสสิ่งต่างๆก็เกิดขึ้น เมื่อพระเยซูเสด็จมาที่ ต้นมะเดื่อและพระองค์เห็นว่าต้นมะเดื่อ ต้นใหญ่มีแต่ใบ ไม่มีผลพระองค์บอกว่าถ้าเจ้าไม่มีผลก็จงเฉาไป เวลาเช้า เวลาตกเย็นกลับมาทางเดิมสาวกจำได้ว่าต้นไม้ต้นนี้ทำไมมันเหี่ยวเฉาเป็นต้นมะเดื่อต้นเดียวกันกับที่พระเยซูได้ใช้สิทธินาถในการพูดว่าจงเฉา ฉะนั้น ความเป็นและความตายอยู่ที่ ลิ้นของเราอยู่ที่คำพูดของเราพระเจ้าสอนเราให้เราระมัดระวังคำพูด สัตว์ต่างๆลิงค่างบังชนีในป่าสารพัด นะฮะเราเอามาฝึกได้ดังใจหมายแต่มนุษย์คำพูด เราเลี้ยงไม่เชื่อง เราคุมลิ้นของเราไม่ได้มิน่าหลับปัญหาจึงเกิดขึ้น พระสิทธัยจึงบอกว่าปลาหมอตายเพราะปากนะครับพูดไม่ดีนะครับปากก็จะมีสี นะครับพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากจะมีสีฉะนั้นคำพูดจึงต้องระมัดระวัง คำพูดดีหรือไม่ดี มาจากสิ่งไหน คำพูดดีหรือไม่ดี มาจาก สิ่งรอบข้างของเรานะครับมาจากสิ่งรอบข้างของเราที่เราเรียนรู้ถ้ารอบข้างเรามีแต่เรื่องไม่ดีตกเข้าไปในใจ คำพูดเราก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ดี นะครับเช่นรอบข้างเรามีแต่ข่าวร้ายในเวลานี้นะครับเราคงจะพบแต่ข่าวร้ายมีแต่คำพูดที่คนหวาดกลัวคนกังวล และถ้าเราสิ่งเหล่านั้นเราเก็บเข้ามาในหัวใจเรา มันก็จะตกตะกอนสุดท้ายเราก็จะพูดแต่สิ่งที่ไม่ดีเมื่อเราพูดสิ่งที่ไม่ดีออกจากปากเรานะครับสิ่งนั้นก็จะเป็นอำนาจในการทำให้ชีวิตของเรานั้นตายหรือตกต่ำลง แล้วอะไรจะทำให้เราสามารถพูดสิ่งที่ดีได้ ก็รับสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต ในสถานการณ์ที่ไม่ดียังมีข้อดีที่ทำให้เราคิดได้ ยังมีพระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์นะครับซึ่งมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า ที่มีไว้เป็นคู่มือสำหรับมนุษย์ที่เราจะใคร่ครวญแล้วอ่านและเอาพระสัญญาของพระเจ้าเข้ามา และให้มันตกเข้ามาในจิตใจของเราให้เรารับด้วยความเชื่อ และพูดพระวจนะพูดถึงพระสัญญาของพระเจ้าพูดแต่สิ่งที่เป็นพระพรของพระองค์ และสิ่งนี้จะทำให้เกิดชีวิต ทำให้เกิดสันติสุข นะครับทำให้เราสามารถมีพลังและกำลังที่จะผ่านอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปได้ผมหนุนใจพี่น้องนะครับให้พูดแต่สิ่งที่ดี พูดอย่างไรให้เป็นพรก็พูดแต่สิ่งที่ดีพูดแต่พระสัญญาของพระเจ้าซึ่งวันนี้เราจะมาดูพระคัมภีร์อีกสามวันที่เหลือนะซึ่งเป็นพระคัมภีร์ที่ให้พระสัญญาและเป็นพระคัมภีร์ที่หนุนใจเรามากๆนะครับและอยากให้พี่น้องนั้นฟังไปด้วยกันนะครับ สำหรับพระคัมภีร์ของวันจันทร์นะครับบอกว่า สาธุการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงค้ำชูเราทั้งหลายอยู่ทุกวัน พี่น้องเราต้องมานมัสการสาธุการขอบคุณพระเจ้ายกพระองค์ให้สูงพระเจ้าผู้ทรงสร้าง ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและพระองค์นี่แหละพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับผู้ทรงค้ำชูเรา ค้ำชูเราพี่น้องพูดด้วยกันไหมครับ สาธุการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงค้ำชูเรา ผู้ทรงค้ำชูข้าพเจ้า นะครับ ทั้งหลาย อยู่ทุกวัน อยู่ทุกวัน ไม่ใช่สิบปีที่แล้วไม่ใช่เมื่อเดือนที่แล้ว นะครับแต่ทรงค้ำชูเราอยู่ทุกวัน อาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับพระเจ้าค้ำชูเราพี่น้องภาพเป็นการค้ำชูคือพระองค์ประคองค้ำเราไว้ไม่ให้เราล้ม นะฮะยกเราขึ้น นะครับเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปักไว้แล้วมีไม้ค้ำเมื่อเจอลมพายุมันก็มั่นคงอยู่ได้สถานการณ์อย่างนี้พระองค์จะค้ำชูเราและค้ำชูเราทุกวันเราจะอยู่ได้พี่น้องต้องมีความเชื่อว่าข้าพเจ้าจะอยู่ได้เพราะพระองค์ผู้ทรงค้ำชูข้าพเจ้าอยู่ทุกทุกวัน พระเจ้าผู้ทรงเป็นความรอดของเรา พี่น้องพระเจ้าทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าพี่น้องพูดสิครับพระเจ้าทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้า ในโลกนี้อาจจะบอกว่าตายแน่ ไม่มีทางรอด ไม่มีทางออก ใครจะช่วยเราได้ รัฐบาลจะช่วยเราได้ไหม เราจะทำอย่างไร พี่น้องครับ พระเจ้าเป็นทางรอดของเราและพระองค์เป็นผู้ที่ค้ำชูเราอยู่ทุกวันสาธุการแด่พระเจ้าสาธุการแด่พระนามของพระองค์สาธุการแด่ความรักมั่นคงที่พระองค์ทรงมีต่อเราทั้งหลายอาเมนนะครับให้พี่น้องพูดอย่างนี้ทุกวันนะครับบางคนดูข่าวผมเองก็ดูข่าวนะครับ เราเสพสื่อใน Facebook ใน ไลน์ มีการส่งลิงก์มากมายสิ่งส่วนใหญ่แล้วล้วนร้อยละเก้าสิบเก้าเป็นเรื่องลบเป็นเรื่องทำให้เราสึกอ่านแล้วก็กลัวอ่านแล้วก็กังวลอ่านแล้วก็เครียดเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ อะไรต่างๆมากมาย นะครับ แน่นอนมันเป็นความจริง แต่อย่าให้สิ่งนั้นเข้ามาในใจเราอย่าลืมว่า เรามีพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้า และแผ่นดินโลกผู้ทรงค้ำชูเราอยู่ทุกวันผู้ทรงเป็นความรอดของเราอาเมนนะครับพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรอดซึ่งให้พ้นความตาย อ่าซึ่งได้พ้นความตายนั้นก็อยู่ที่พระเจ้านะครับ พี่น้องขอให้พระองค์นั้นทรงโปรดปรานเรา ขอให้เรานั้น เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าพอพระทัยคนที่มีความเชื่อ การที่เรามีความเชื่อและไว้วางใจเป็นการให้เกียรติพระเจ้า นะครับเป็นการให้เกียรติพระเจ้าแต่ถ้าเราไม่มีความเชื่อเราสงสัยเราบ่นเราต่อว่าเป็นการไม่ให้เกียรติพระเจ้าและถือว่าเป็นการดูหมิ่นพระองค์ นะครับพระองค์ก็จะปล่อยมือ นะแต่ถ้าเราให้เกียรติพระเจ้าวางใจพระองค์พระองค์จะทรงดูแลเราและปกป้องเราเท่ากับเราไว้วางใจในพระองค์เป็นเหมือนกับ ถ้ามีคน มาขอความช่วยเหลือเราแต่เขาไม่เชื่อว่าเราจะช่วยเขาได้จริงๆนะครับและเขาก็ดูถูกเราด้วยว่าอย่างคุณจะมีปัญญาช่วยเราเหรอ พี่น้องอยากจะช่วยเขาต่อไหมครับ เราคงไม่อยากช่วยเพราะ คำถามที่ว่าคุณมีปัญญาจะช่วยเราหรือ นะถ้าเราสงสัยในพระเจ้า เราไม่ไว้วางใจพระองค์เรากำลังดูหมิ่นพระองค์พี่น้องครับเรากำลังดูหมิ่นพระองค์ อย่าบ่นอย่าต่อว่าแต่จงขอบพระคุณพระเจ้าและวางใจเห็น รอคอยและเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับ ข้อที่ต่อไปในวันที่ยี่สิบเก้า เนี่ยข้อนี้เราท่องได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ยอห์นบทที่สามข้อสิบหก นะครับ พระองค์ทรงรักเรา พระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาทรงรักเรา จนได้ประทานพระเยซูคริสต์คือพระบุตรลงมาในโลกนี้ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระเยซูคริสต์ จะได้รับความรอดและจะมีชีวิตนิรันดร์ นะครับจะมีสันติสุข จะได้รับสิทธิ์ในการเป็นลูกของพระเจ้า และพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะอยู่กับผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์จะเป็นพระผู้ช่วยจะเป็นผู้ที่มาปกป้องจะเป็นผู้ที่ค้ำชูเป็นผู้ที่สนับสนุนเป็นผู้ที่นำทางเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะอยู่กับคนคนนั้น เพราะพระเจ้าทรงรัก พระบิดาทรงรักโลกนี้จนได้ยื่น นะครับพระเยซูคริสต์เมื่อวันคริสต์มาสที่พระองค์มาประสูติในโลกนี้และเมื่อพระองค์ทรงเสร็จสิ้นภารกิจของพระองค์คือสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปคนทั้งหลาย และพระองค์บอกว่าพระองค์จะไปเตรียมที่ นะพระองค์ฟื้นจากความตายและพระองค์จะไปเตรียมที่บนสวรรค์และพระองค์จะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเสด็จลงมาประทับอยู่ในเราทั้งหลายผู้เชื่อทุกคน นะครับเวลานี้ พระเยซู จากโลกนี้ไปเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วพระองค์ประทับอยู่บนแผ่นดินสวรรค์เตรียมบ้านไว้สำหรับเราทุกคนเตรียมที่ไว้สำหรับเราทุกคนและพระเจ้าที่อยู่ในโลกนี้คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในเรา พระองค์จะมาอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองแต่การมาครั้งครั้งนี้ของพระองค์นั้นจะไม่ได้มาแบบเด็กทารกนะฮะแต่พระองค์จะมาแบบกษัตริย์เหนือกษัตริย์จอมราชา ทั่วทุกสายตาทั่วโลกนั้นจะเห็นพระองค์มาพร้อมกันกับเหล่าทูตสวรรค์เป็นโกดโกดจำนวนมหาศาล ลงมานะครับ นั้นพระเยซูจะไม่มาเกิดในโลกนี้อีกแล้วตอนนี้มีลัทธิสอนผิดที่อ้างและสอนผิดว่า พระเยซู ได้เคยมาในโลกนี้ในสภาพผู้ชายและพระองค์จะมาอีกในสภาพผู้หญิงจะเกิดในทิศตะวันออกจะเกิดที่ไหนก็แล้วแต่พระเยซูได้เตือนว่าอย่าหลงเชื่อเฉพาะจะมีพวกคนกล่าวอ้างว่าพระคริสต์ได้เกิดที่นู่นพระคริสต์ได้เกิดที่นี่ข้าพเจ้าได้เห็นพระเยซูที่นู่นที่นี่ที่นั่นพระเยซูได้เตือนแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคสุดท้าย และในเวลานี้เราเริ่มเห็นนะลัทธิหรือความเชื่อเหล่านี้ได้แทรกซึมเข้ามานะครับ ในคริสตจักร เราจึงต้องระมัดระวังและนี่เป็นสิ่งที่พระเยซูได้เตือนว่า ยุคสุดท้ายจะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับเหตุการณ์หลายๆอย่าง ฉะนั้นพระเยซูจะไม่มาเกิดในโลกนี้ในสภาพมนุษย์อีกต่อไป แต่พระองค์จะมาจากฟ้าสวรรค์แต่ผู้พระเจ้าผู้ทรงอยู่กับเราในเวลานี้คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงประทับอยู่ภายในเรา นะครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลก ไม่ใช่เพื่อพิพากษา ลงโทษโลก การที่พระเยซูมาเนี่ยไม่ได้มาเพื่อพิพากษา พระองค์มาในสภาพ เด็กทารกเป็นเหมือนปัสกาพระองค์เรียกพระองค์ว่าปัสกา นะเป็นเหมือนแกะ ลูกแกะที่เชื่อฟัง และพร้อมจะเดินไปที่ลานประหารพระเยซูยอมไปที่ลานประหารไม่มีการขัดขืนไม่มีการต่อสู้ตอนที่ทหารโรมันมาจับพระองค์ วันที่เขาประหารพระเยซูคริสต์พระองค์ไม่ขัดขืนและพระองค์ไม่ต่อสู้ เพราะพระองค์ยินดีเชื่อฟังที่ยอมจะเป็นแกะ เป็นเครื่องบูชา ที่ตายไถ่บาปแทนมนุษย์ทั้งโลกนี้ พระองค์ไม่ได้มาเพื่อจะพิพากษาลงโทษโลกนี้แต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้นผู้ที่วางใจในพระบุตรก็จะไม่ต้องถูกพิพากษาลงโทษส่วนผู้ที่ไม่ได้วางใจก็ต้องถูกพิพากษาลงโทษอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ได้วางใจในพระนามของพระบุตรองค์เดียวคือ ของพระเจ้า หลักการพิพากษาหลักการพิพากษามีอย่างนี้คือ ความสว่างได้เข้ามาในโลกแล้วคือพระเยซูคริสต์ได้เข้ามาในโลกนี้แล้วเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว แต่มนุษย์ได้รักความมืดมากกว่ารักความสว่างเพราะกิจการของเขาเลวทราม นะครับ เขารักสนุกมากกว่ารักพระเจ้า เขาอ้างตนว่ามีปัญญาเขาอ้างความรู้ต่างๆนะครับเขาอ้างเรื่องศาสตร์ต่างๆและเขาปฏิเสธและหาว่าเรื่องของพระเยซูคริสต์ความเชื่อในพระเจ้านั้นเป็นเรื่องโง่เขลา พระเจ้าเลยบอกว่าคนมีปัญญาของยุคนี้อยู่ที่ไหนนะครับ ในสถานการณ์ โรคระบาดโควิด สิบเก้า ไปทั่วโลก ทำให้โลกเรียนรู้ว่ามนุษย์ มีความจำกัด นะครับ นายกรัฐมนตรี นะครับหลายๆของบางประเทศต้องสารภาพบาปกับใจ นะ ผู้นำ ในคณะรัฐบาลของ อเมริกาก็ต้องสารภาพบาปที่บอกว่าแผ่นดินอเมริกาได้ทำบาปต่อพระเจ้าโดยการออกกฎห้าม เทศนาหรือสอนพระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์ทั้งๆที่ประเทศอเมริกานั้นเป็นประเทศ ที่สร้างบนพื้นฐานของแห่งพระวจนะ นะครับมีคริสเตียนที่เดินทางอพยพไปแล้วสร้างประเทศแล้วเขาอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพร นะครับแต่เขาได้หลงลืมพระเจ้าไปเขากลับใจและสารภาพบาป ฉะนั้นในสถานการณ์อย่างนี้ทำให้รู้ว่าความสว่างได้เข้ามานะครับถ้าเรา รับความสว่าง เราจะรับความรอด เราจะรับการช่วยกู้แต่ถ้าเราปฏิเสธความสว่างและต่อสู้เราจะถูกพิพากษา นะครับ เราถูกพิพากษาการที่โรคระบาดเกิดขึ้น พระเจ้าอนุญาตพระองค์ปล่อยมือออกจากการปกป้องให้โลกรู้ว่า มนุษย์มีความจำกัด พระองค์ปล่อยมือของพระองค์ออกจากการปกป้องในครั้งนี้เพื่อให้คนได้เรียนรู้ว่าเขาต้องหันมาพึ่งพาพระเจ้า คริสเตียนก็ต้องกลับใจออกจากบาปเราจะมาเล่นๆไม่ได้ นะครับคริสเตียนก็ติดโรคได้นะครับถ้าเขา ไม่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าเขาไม่ได้พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาเป็นคริสเตียนแต่ในนาม หรือยังตกอยู่ในบาปก็ติดโรคนี้ได้ นะครับ การปกป้องจะมาอย่างผู้ที่มีความเชื่อฉะนั้นนี่เป็นเวลาที่ดีที่เราจะต้องพิจารณาตัวเองและกลับใจเอาจริงเอาจังกับพระเจ้า พึ่งพาพระองค์แสวงหาพระองค์นะครับแสวงหาพระเจ้าจริงๆในยุคนี้นะครับอย่ารักความมืดมากกว่ารักความสว่าง เหตุการณ์นี้ทำให้เห็นว่า นะครับความสนุกทั้งหลายเป็นต้นเหตุทั้งนั้นไม่ว่าจะสนามมวยการพนันในในสนามมวย นะครับการการชกมวยเป็นต้นเหตุในผับในบาร์ในสถานเริงรมย์ในที่ที่มนุษย์นั้นรัก ความมืด นะครับ ก็เป็นเหตุทำให้เขานั้นได้รับผลในความ กิจการต่างๆที่ที่ที่แทนที่เราจะมาแสวงหาพระเจ้านะครับ ในข้อพีต่อไปในวันที่ ยี่สิบแปด พระเยซูได้ตรัสไว้ในพระธรรมยอห์น บทที่สิบ สิบข้อสิบเอ็ด ผมอ่านตั้งแต่ข้อที่สิบนะครับถึงสิบสอง ขโมยนั้นมาเพื่อจะลักและฆ่า และทำลายเสียขโมยหมายถึงมารซาตานนะครับ และผู้เผยชนะเทียมเท็จและ คำสอนที่ต่อต้านพระเจ้าหรือคำสอนที่บิดเบือนคำสอนที่ไม่เอาพระเจ้าเอาความดีเอาประเพณีเอา ลัทธิต่างๆขโมยนั้นมาเพื่อจะลักและฆ่าทำลายเสีย เราได้มาเพื่อให้เขาทั้งหลายจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์ เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดีนั้นย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะ ผู้ที่รับจ้างไม่ได้เป็นผู้เลี้ยงแกะและฝูงแกะไม่ได้เป็นของเขา เมื่อ เห็นสุนัขป่าเขาจึงละทิ้งฝูงแกะหนีไปสุนัขป่าก็ชิงเอาแกะไปเสีย และทำให้ฝูงแกะกระจัดกระจายไป นะครับ ฉะนั้นพระเยซูทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ที่สละชีวิตของพระองค์เองนั้นเพื่อฝูงแกะคือเราทั้งหลาย พระองค์ยอมตายเพื่อเราทั้งหลาย นะครับพระองค์มีหัวใจที่รักฝูงแกะของพระองค์ พระเยซูจึงบอกกับซิโมนเปโตรเจ้ารักเราหรือ ถ้าเจ้ารักเราจงเลี้ยงดูแกะของเราถึงสามครั้ง พระองค์ทรงย้ำซิโมนเปโตรถึงสามครั้งถามว่าเจ้ารักเราหรือจงเลี้ยงแกะของเราเจ้ารักเราหรือ จงเลี้ยงแกะของเราเจ้ารักเราหรือจงเลี้ยงแกะของเรา นะพระองค์ได้ฝากแกะของพระองค์ไว้กับเราทั้งหลายผู้เลี้ยงที่ดีที่เป็นเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์หัวใจอย่างพระเยซูคริสต์จะไม่เอารัดเอาเปรียบแกะ นะจะห่วงใยจะอธิษฐานเผื่อ นะครับจะดูแล เฝ้าระวัง นะสุดกำลังความสามารถ แน่นอนครับ ผู้เลี้ยงในปัจจุบันศิษยาภิบาลทั้งหลายผู้รับใช้พระเจ้าทั้งหลายผู้นำทั้งหลายหัวหน้ากลุ่มต่างๆที่พระเจ้าฝากฝูงแกะไว้อภิบาล นะครับ เราต้องทำหน้าที่อธิษฐานปกป้องอธิษฐานเผื่อฝูงแกะอธิษฐานเผื่อสมาชิกนะครับให้คำแนะนำ นะครับแต่แน่นอนครับในความเป็นมนุษย์บางครั้ง การเป็นผู้เลี้ยงไม่ได้มีสิทธิอำนาจฝ่ายโลก แกะอาจจะไม่ได้เชื่อเราแกะอาจจะไม่ได้ฟังเสียงเราทั้งหมด นะครับ แต่เราก็ต้องทำหน้าที่นี้ด้วยหัวใจที่ภาคภูมิใจแล้วก็ด้วยความรัก นะครับด้วยการไม่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแล้วก็อย่าท้อใจนะครับ ฉะนั้น พระเยซูได้วางแบบอย่างในฐานะที่พระเยซูได้เป็นเหมือน อาจารย์ของเราเป็นเหมือนผู้นำของเราเป็นเหมือน เจ้านายเราเราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เราก็จะทำตัวของเราให้เป็นเหมือนพระเยซูที่เป็นผู้เลี้ยงที่ดีผมอยากหนุนใจนะครับในสถานการณ์เช่นนี้หัวหน้าแคร์ที่ดูแลกลุ่มต่างๆพี่เลี้ยงที่ดูแลลูกแกะนะครับ ท่าน ไลน์โทรศัพท์พูดคุยถามไถ่ทุกสุข พี่น้องที่อยู่ในคริสตจักร พี่น้องสามารถโทรศัพท์สามารถไลน์มานะครับ สามารถที่จะสื่อสารกัน นะครับมีเรื่องอะไรที่อยากให้อธิษฐานเผื่อพี่น้องไลน์มาหาได้เลยนะครับทิ้งข้อความไว้ก็ได้นะครับหรือบอกให้ผมโทรกลับก็ได้นะผมกับอาจารย์ฝนยินดีที่จะดูแลพี่น้องนะครับสุดกำลังความสามารถด้วยหัวใจที่พระเยซูคริสต์ประทานความรักและบทบาทหน้าที่ของการเป็นผู้เลี้ยง นะครับตั้งใจที่จะเป็นผู้เลี้ยงที่ดีนะครับแม้ว่าเทียบพระเยซูไม่ได้แต่ในความเป็นมนุษย์คนบาปที่พระเจ้าทรงไถ่ก็จะทำหน้าที่นี้พยายามดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะในสภาวะเช่นนี้ ที่เราจะไม่ได้เจอกัน เราใช้ช่องทางของการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นไลน์โทรศัพท์นะครับหรือพี่น้อง ได้เข้ามาเรียนนะครับได้เข้ามารับอาหารฝ่ายวิญญาณผ่าน สื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจของ Facebook หรือว่าเป็น YouTube นะครับ พี่น้องก็เข้ามานะครับ แล้วก็เข้าไปรับฟังของอาจารย์หมอวรุณนะครับหรือผู้รับใช้ที่มีการเจิม ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องสำหรับ พระคัมภีร์วันนี้นะครับที่เราหนุนจิตชูใจกันและกันนะครับ ด้วยความรัก ฉะนั้นในวันนี้ ก็มีคำถามนะที่พี่น้องสามารถเข้าไปตอบได้นะครับบอกว่าการพูดแง่บวกมีผลอย่างไรต่อ ชีวิตของเรานะครับคำพูดแง่บวกมีผลอย่างไรต่อชีวิตของเรา สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ